ด้านการเกษตรและเทคโนโลยีชีวภาพค่ะ 1. อัตราความแม่นยำของการพยากรณ์ความต้องการของลูกค้า ในธุรกิจการเกษตรและเทคโนโลยีชีวภาพ การพยากรณ์ความต้องการของลูกค้าเป็นเรื่องที่ท้าทาย เนื่องจากความต้องการในตลาดมีความผันผวนตามฤดูกาล การเปลี่ยนแปลงอากาศ และความพัฒนาของเทคโนโลยีชีวภาพใหม่ๆค่ะ วิธีการปรับปรุงนะคะ ใช้เทคโนโลยีการพยากรณ์ที่ทันสมัย 2. ใช้ระบบการจัดการข้อมูล MIS การเพิ่มลดต้นทุนนะคะ การพยากรณ์ที่แม่นยำจะช่วยลดต้นทุนในการเก็บรักษาสินค้าและการผลิตเกินความจำเป็น 2. ระยะเวลาเฉลี่ยของการตอบสนองความสั่งซื้อของลูกค้า ในภาคการเกษตรการตอบสนองคำสั่งซื้อของลูกค้ามีความสำคัญอย่างยิ่ง โดยเฉพาะการส่งมอบสินค้าทางการเกษตรที่มีอายุสั้น เช่น ผักผลไม้ วิธีการปรับปรุงนะคะ ใช้ระบบ ERP 2 นะคะ เพิ่มประสิทธิภาพในการขนส่งด้วยการใช้เทคโนโลยี GPS ค่ะ การเพิ่มลดต้นทุน การลดระยะเวลาในการตอบสนองคำสั่งซื้อจะช่วยลดต้นทุนที่เกี่ยวข้องกับการเก็บรักษาสินค้าและการสูญเสียสินค้าที่มีอายุสั้นค่ะ
อัตราความสามารถของการส่งมอบสินค้านะคะ การส่งมอบสินค้าจากฟาร์มหรือโรงงานผลิตไปยังลูกค้า คือกระบวนการที่สำคัญในการรักษาความพึงพอใจของลูกค้า วิธีปรับปรุงนะคะ 1. ใช้เทคโนโลยีในการควบคุมสภาพอากาศในการขนส่ง 2. ปรับปรุงกระบวนการโลจิสติกส์โดยใช้ซอฟต์แวร์การจัดการการขนส่ง TMS ที่สามารถจัดการขนส่งได้อย่างมีประสิทธิภาพ การเพิ่มลดต้นทุนนะคะ การใช้เทคโนโลยีขนส่งที่มีประสิทธิภาพสูงอาจเพิ่มต้นทุนในระยะสั้น 4 นะคะ อัตราความสามารถของการจัดส่งสินค้าจากซัพพลายเออร์ ในภาคเกษตรมีความสำคัญมาก การที่สินค้าจัดส่งล่าช้าหรือได้รับความเสียหายระหว่างการขนส่ง วิธีการปรับปรุง 1 การใช้เทคโนโลยีในการติดตามสถานะการขนส่งสินค้า 2. สำหรับสินค้าที่ต้องการดูแลรักษาเป็นพิเศษ การเพิ่มลดต้นทุนโดยการเลือกซัพพลายเออร์ที่มีการจัดส่งในราคาประหยัดหรือการขนส่งสินค้าร่วมจากหลายแหล่งค่ะ
5นะคะ ระยะเวลาเฉลี่ยของการเก็บสินค้าคงคลังอย่างพอเพียงเพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้า การเก็บสินค้าคงคลังในปริมาณที่เหมาะสม เป็นสิ่งที่สำคัญเนื่องจากสินค้าหลายประเภทในภาคเกษตรมีอายุการใช้งานที่จำกัด การเก็บสินค้าคงคลังมากเกินไปจะทำให้เกิดต้นทุนในการจัดเก็บสินค้าและความเสี่ยงที่สินค้าจะเสื่อมสภาพ วิธีปรับปรุง ใช้การจัดการคลังสินค้าแบบ just in time เพื่อให้สินค้าการเกษตรมีความสดใหม่และสามารถส่งมอบให้ลูกค้าได้ทันที ใช้เทคโนโลยีในการตรวจสอบปริมาณสินค้าคงคลัง เช่น RFID หรือระบบบาร์โค้ด การเพิ่มลดต้นทุนการเก็บสินค้าคงคลังที่พอเพียงจะช่วยลดต้นทุนในการจัดเก็บและความเสี่ยงในการสูญเสียสินค้าที่เสื่อมสภาพ 6. อัตราความแม่นยำของสินค้าคงคลัง การตรวจสอบสินค้าคงคลังในภาคการเกษตรให้แม่นยำมีความสำคัญเนื่องจากสินค้ามักจะมีความเปลี่ยนแปลงตามฤดูกาลและสินค้าที่เก็บไว้นานเกินไปอาจจะเสื่อมสภาพได้ วิธีการปรับปรุงใช้ระบบการจัดการสินค้าอัตโนมัติ เพื่อติดตามสินค้าอย่างแม่นยำ ใช้ระบบการติดตาม RFID และบาร์โค้ดเพื่อให้ข้อมูลสินค้าคงคลังมีความแม่นยำ การเพิ่มลดต้นทุน การเพิ่มความแม่นยำในการตรวจสอบสินค้าคงคลังช่วยลดต้นทุนที่เกิดการสูญเสียสินค้า หรือสินค้าที่ไม่สามารถจำหน่ายได้ค่ะ
7. สัดส่วนการบริหารคลังสินค้าต่อยอดขายค่ะ ในธุรกิจการเกษตรการบริหารคลังสินค้าต้องคำนึงถึงการหมุนเวียนสินค้า และการเก็บรักษาสินค้าอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ วิธีการปรับปรุงนะคะ 1. ใช้ระบบการหมุนเวียนสินค้าค่ะ เพื่อให้สามารถส่งมอบสินค้าที่มีอายุการใช้งานได้ดีที่สุดค่ะ 2. การวิเคราะห์ข้อมูลยอดขายในอดีตทำให้การพยากรณ์สินค้าในคลังสินค้าในอนาคตมีความแม่นยำมากขึ้นค่ะ การเพิ่มหรือลดต้นทุนนะคะ การจัดการคลังสินค้าต่อยอดขายที่มีประสิทธิภาพจะช่วยลดต้นทุนในการจัดเก็บสินค้าคงคลังค่ะ และลดความเสี่ยงในการสูญเสียสินค้าค่ะ 8 นะคะ สัดส่วนต้นทุนการถือครองสินค้าต่อยอดขายค่ะ ต้นทุนการถือครองสินค้านะคะ เป็นค่าใช้จ่ายที่เกิดจากการเก็บรักษาสินค้าคงคลังค่ะ เช่น ค่ารักษาความปลอดภัย ค่าควบคุมอุณหภูมิค่ะ โดยเฉพาะสินค้าที่มีอายุการใช้งานจำกัดในภาคเกษตรค่ะ เช่น ผักผลไม้เป็นต้นค่ะ วิธีการปรับปรุงนะคะ 1. การปรับปรุงกระบวนการขนส่ง และจัดเก็บสินค้าคงคลังค่ะ เพื่อลดต้นทุนการถือครองสินค้าค่ะ 2. การใช้การจัดการคลังสินค้าแบบยืดหยุ่นค่ะ โดยปรับเปลี่ยนไปตามความต้องการในแต่ละฤดูกาลค่ะ การเพิ่มหรือลดต้นทุนนะคะ การลดต้นทุนการถือครองสินค้าจะช่วยเพิ่มกำไรโดยไม่ต้องลงทุนเพิ่มค่ะ
ต่อมานะคะ 9. สัดส่วนต้นทุนการขนส่งต่อยอดขาย สินค้าทางการเกษตรต้องมีการควบคุมคุณภาพและเวลาในการจัดส่ง วิธีการปรับปรุงนะคะ ใช้เทคโนโลยีในการจัดการขนส่ง การใช้รถขนส่งที่มีประสิทธิภาพสูง การเลือกขนส่งสินค้าด้วยวิธีที่เหมาะสม การลดต้นทุนในการขนส่งจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการขนส่งมอบสินค้าได้ค่ะ ต่อมานะคะ 10. สัดส่วนมูลค่าสินค้าที่ถูกตีกลับต่อยอดขาย สินค้าที่ถูกตีกลับคือ สินค้าที่ไม่สามารถจำหน่ายได้เนื่องจากมีปัญหาทางด้านคุณภาพ วิธีปรับปรุงนะคะ เพิ่มการควบคุมคุณภาพ ตรวจสอบการขนส่งและกระบวนการเก็บรักษาสินค้า เลือกช่องทางการขนส่งที่มีความเหมาะสม การลดต้นทุน สัดส่วนมูลค่าสินค้าที่ถูกตีกลับ จะช่วยลดต้นทุนที่เกิดจากการขนส่งสินค้าและช่วยให้เพิ่มยอดขาย
ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ